สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูช่วงประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับคงไม่พ้นเรื่องราวของพอล พ็อกบานะครับก็ติดไวรัสโคโรนานะครับการติดเนี่ยติดที่ไหนอย่างไรอยู่กับใครนะครับ มีผลหมดเลยนะครับงานเข้าเลยรวมถึงนักเตะทีมเชลซีด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องราวของพ็อกบาแบบละเอียดนะครับข้อมูลเยอะมากแล้วก็เรื่องราวของการเสริมทัพ Manchester United นะครับไม่ว่าจะเป็นดีลของคูลิบารี่ได้เปรียบแบบไหนนะครับว่าแมนยูมีโอกาสได้อะ ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงไม่ยื่นสักทีอะแต่ดีลของแจ็คเนี่ยเมื่อวานนี้ขับเคลื่อนเต็มที่ครับเพื่อจะเซ็นสัญญากับแจ็คกรีลิชให้ได้นะครับรวมถึงเรื่องราวของดาวรุ่งนะครับ2ดาวรุ่งก็มาแล้วที่สโมสรนะครับ แล้วก็เรื่องราวอีกบางเรื่องนะครับบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องของสโมสรนะนักเตะหลายๆคนไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับเป็นประเด็นดังในอังกฤษนะครับล่าสุดนะครับการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับยังไม่หยุดนะครับล่าสุดเป็นซูเปอร์สตาร์ของ Manchester United ครับก็คือพอล พ็อกบานะครับ ติดโควิด เอาสั้นๆ ติดโควิดรวมถึงตองกี้เอ็นดอมเบเล่ด้วยนะ เพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสก็ติดเหมือนกันครับตอนนี้2คนนี้ถูกตัดชื่อออกจากเกมทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเมื่อกี้ผมพูดว่าทีมชาติอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้นะครับก็ตามรายงานนะครับจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าพ็อกบากับตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับตรวจโควิด -19 แล้วนะครับปรากฏว่าติดจริงครับ เนชั่นลีก ในเดือนหน้านี้พ็อกบานี่อาจจะไม่ได้เล่นนี่คือข่าวร้ายของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับในส่วนนักเตะที่ดิดิเย่เดชองเนี่ยเรียกมาติดแทนพ็อกบาก็คือเอลดูอาโดคาวานิงกาวัย 17 ปีนะครับเป็นนักเตะเพชรเม็ดงามของดาวรุ่งวงการฝรั่งเศสนี่แหละนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของ พ็อกบาเองนะครับ จริงๆอ่ะ เจ้าตัวเองเนี่ยก็งงกันนะครับว่าเขาไปติดตอนไหนนะครับก็มัน ผลการทดสอบช้ามันออกมาเป็นบวกอ่ะ <laughs> งานก็เลยเข้านะครับ ผลบวกนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยพ็อกบาเองเนี่ย จะต้องเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับก่อนที่จะมาตรวจโควิดเนี่ยพ็อกบาเนี่ยทานข้าวอยู่กับมาเรียซูเร่ มาเรียซูเร่นี่คือผมเรียกสั้นๆว่ามาเรียแล้วกันภรรยาของเขาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ ภรรยาก็ เนี่ยครับ ยังไม่ได้ตรวจภรรยานะแต่เขาตรวจคนรอบข้างหมดเลยในเวลานี้แต่พ็อกบาติดชัวร์นะครับทีนี้เนี่ย นักเตะของบาร์เซโลนาบางคนอย่างมาริเลียมปานิชนะครับเอ๊ะเดี๋ยว ไม่ใช่บาร์เซโลนาสิขออภัยนะครับผมอ่านผิดบรรทัดมาริเลียมปานิชเนี่ยก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่เพิ่งตรวจพบโควิด -19 นะครับโอ้โหตอนนี้เชื้อระบาดผ่านนักฟุตบอลเยอะมากนะครับ พ็อกบาติดแล้วถอนจากทีมชาติฝรั่งเศสแล้วตอนนี้นะครับฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีกเริ่ม 12 กันยายนตอนนี้กำลังมีปัญหาเลยนะครับเพราะว่านักเตะติดไวรัสโคโรนาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสโมสรเชลซีนะครับเมสันเมาท์เทมี่บราฮัมแล้วก็ฟีคาโยโทโมรีคริสเตียนพูลิซิกนะครับที่ผมเอ่ยชื่อไปติดหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ย สี่คนนี้ไปเที่ยวเกาะเดียวกับแฮร์รี่แม็กควายครับ เกาะมิโคนอส อ้าว แต่แม็กควายไปอะติดเหมือนกันติดคุก แซวกันเล่นๆไปนะครับก็ใน pre-season นี้กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับแล้วตอนนี้เองเนี่ย วงการฟุตบอลในอังกฤษเนี่ยต้องเคลียร์เรื่องของไวรัสโคโรนาก่อนเลยนะครับอย่างชาริตี้ชิลด์ที่แข่งขันในวันเสาร์เนี่ยก็จะต้องแบบว่าไงอะเล่นภายใต้สนามปิดเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นนี่คือข่าวร้ายของ Manchester United นะครับที่ต้นฤดูกาลเนี่ย อาจจะยังไม่มีพอพ็อกบานะครับเพราะว่ามันต้องรักษาการติดนี้ก่อนเนาะ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกนะครับกับ Manchester United นะครับในฤดูกาลนี้นะครับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่เนี่ยจะเริ่มขึ้นกันในวันที่ 12 กันยายนนะครับรูปแบบการจัดในเวลานี้นะครับยังใช้เรื่องของสนามปิดเหมือนเดิมนะครับก็จะแข่งขันภายใต้การไม่มีคนดูเหมือนเดิมนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องราวของการตรวจโควิดยังละเอียดเหมือนเดิมนะครับมีกฎบังคับใช้นะครับแล้วก็ยังมีเหมือนกับว่าไงอ่ะ ยังใช้ VAR เนี่ยยังใช้ VAR ในการตัดสินอยู่นะครับแล้วก็ มีการคือเอาง่ายเลยกฎเนี่ยคล้ายลักษณะเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรที่จะแบบว่าอัปเดตมากกว่าเดิมมากเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมาตรการความปลอดภัยของโควิดนะครับต้องมีฉะนั้นมันสัมพันธ์กับรายได้สโมสรนะครับก็พูดถึงในส่วนของพรีเมียร์ลีกที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับส่วนนักเตะของ Manchester United ในหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาแน่นอนสำหรับการเปิดพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นะครับอย่างบิซาก้า เขาไม่ให้ไปเก็บตัวนะครับที่จะต้องไปกักตัว 14 วันน่ะ ก็ไปทีนี้กลับมาก็ต้องโดนกักตัวขากลับอีกนะครับก็จะลงพรีเมียร์ลีกไม่ทันอีกนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กควายกันนะครับ ผมแปลนะผมก็น่าฟังอยู่นะ แม็กควายเล่าอย่างไรบ้างนะครับ แฮร์รี่แม็กควายนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport นะครับว่า ตัวของเขานะครับไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแล้วก็แม็กควายบอกนะครับว่าตำรวจเนี่ยเขาแต่งชุดธรรมดาและเป็นตำรวจที่หน้าตาดีด้วยนะแต่เขาล้อเลียนอ่ะ เขาล้อเลียนผมอ่ะ ว่าคุณจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกแล้วนะอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าอาศัยความอะไรสักอย่างหนึ่งนะทีนี้เนี่ย เขาให้ผมอ่ะ นั่งคุกเข่าแล้วยกมือขึ้นน่ะจากนั้นเขาก็เริ่มตีเราก่อน เนี่ยครับ แม็กควายให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยเขาตำรวจตีผมก่อนนะ แล้วเขาบอกว่าแล้วเขาตีไปที่ขาผมด้วยอ่ะเขาบอกว่าอาชีพคุณจบแล้วคุณจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นขนาดนี้เลยตำรวจนะครับที่เกิดในข่าวนะในเกาะ มิโคลอสนะครับทีนี้เนี่ย แฮร์รี่แม็กควายยังบอกอีกนะครับว่า เหมือนกับว่าคู่มั่นเขาอะภรรยาของแม็กควายอะเธอก็เหมือนกับไปช่วยด้วยเนาะแต่ว่า โดนตีที่ศีรษะนะครับแล้วก็เป็นลมหมดสติไปนะครับแล้วก็ไปตื่นที่โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับ แม็กควายก็ให้สัมภาษณ์กับ BBC นะครับว่าเขารู้สึกไม่ดีนะที่เรื่องราวที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์ที่เสียของแมนยูและทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็แม็กควายถูกตัดสินนะครับจำคุก อะไรนะ21 เดือนเหรอกับอีก10 วันนะครับนั่นแหละประมาณนั่นแหละแต่เราลงอาญานะครับฉะนั้น การนี่ครับคดีที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยมันก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าเราอ่านจาก หนังสือไอตัวข่าวที่ออกมาอย่างเดียวเลยนะแต่นี่แหละคือบทสัมภาษณ์แม็กควายว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับก็คือมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้อยู่ในคุกอ่ะเนี่ยสมมติติดจริงอ่ะผมบอกไปแล้วไงติดจริงนะครับแล้วก็ทำให้ภรรยาและแฟนๆบอลเสียใจด้วยก็เลยต้องขอโทษมาณโอกาสนี้นะครับนี่คือเรื่องราวแบบสั้นๆนะถ้าใครอยากรู้ว่าเขาสัมภาษณ์อะไรก็มาดูใน BBC Sport นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งก็คือมาร์ชจูราโดแล้วก็อัลวาโรเฟอร์นันเดสนะครับก็เดินทางมาถึงที่ Manchester United แล้วนะครับเขาสองคนนี้แล้วก็ถ่ายภาพให้ดูนะครับก็หนึ่งในดาวรุ่งนี้เป็นดาวรุ่งของบาร์เซโลนานะครับมาอยู่กับ Manchester United เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีนักเตะดาวรุ่งอีกหลายๆคนนะครับที่แมนยูเนี่ยเซ็นเข้ามานะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับดูเหมือนว่านะครับมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ย เหมือนจะได้รับบาดเจ็บนะครับผมเชื่อว่าเนาะอาการบาดเจ็บของแรชฟอร์ดเนี่ย มันน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บเก่าอะครับคือตามรายงานเนี่ยมีการบอกว่าเผลอๆนะแรชฟอร์ดอาจจะพลาดนะครับพลาดในเกมเนชั่นลีกอะในเกมของทีมชาติอังกฤษอะแต่ผม ในรายละเอียดของข่าวเนี่ยเขาบอกว่าประมาณว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่เจ็บมากนะครับแต่ก็ต้องหยุดพักในการลงฝึกซ้อมนะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมูซาเดเมเล่กันนะครับมูซาเดเมเล่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นอะไรที่ ถ้าผมอ่านข่าวนะผมเชื่อว่าคนนี้เขาต้องการมาอยู่กับแมนยูจริงๆนะครับตามรายงานนะครับว่ามูซาเดเมเล่นะครับ เขาเองเนี่ย ต้องการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่ว่าแมนยูเนี่ยไม่ยื่นข้อเสนอให้อย่างเป็นทางการสักทีนะครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการเอามาแทนที่หลุยส์ซัวเรสนะครับบาร์เซโลนายุคใหม่ก็อย่างที่เราทราบนะครับ ทีมกำลังจะเปลี่ยนใหม่นะครับฉะนั้น ต้องรอดูกันนะครับว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับกองหน้าอย่างมูซาเดเมเล่หรือไม่นะครับเพราะว่าแฟนแมนยูก็บ่นโดยเฉพาะเอสนะลอร์ดเอสก็มาคุยกับผมนะในบอร์ดนะครับแซวนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวรอโอกาสแล้วกันเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ยังเป็นข่าวอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดลี่บินกันนะครับเดลี่บินเนี่ยผมคงจะไม่พูดถึงเหตุการณ์ตอนที่ล้มลงไปแล้วล่ะนะครับ เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจนะครับหยุดทำงานน่ะ ผมตกใจนะว่าทำไมต้องใส่เครื่องช่วยแล้วยังให้เล่นฟุตบอลอยู่นะครับเอาตรงๆเลยบทสรุปเนี่ยเดลี่บินเนี่ย ก็ออกมาขอบคุณนะครับในความช่วยเหลือและความห่วงใยของแฟนๆแมนยูและแฟนๆของอาแจกนะครับแฟนตัวเขาด้วยนะแล้วก็บรินเองเนี่ยตอนนี้รู้สึกโอเค อาการดีขึ้นแล้วครับ แต่ เจอเหตุการณ์อย่างนี้ไปเชื่อไหมโค้ชจะเอาลงอีกหรือเปล่าอะ เป็นอาการเกี่ยวกับทางโรคทางหัวใจเนี่ยครับนี่แหละคือประเด็นปัญหาแต่ก่อนหน้านะเขาน่าจะทราบอยู่แล้วนะว่าบรินเนี่ยร่างกายไม่ปกตินะครับก็ประมาณนี้นะครับเดลี่บินแค่บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกสบายดีแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเวลูนี่กันนะครับเวลูนี่นี่มีประเด็นอีกเนาะว่าการที่เมสซี่เนี่ยจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับเขาก็อยากจะจริงๆแล้วนะเขาก็เชียร์ให้แมนยูเนี่ยเซ็นสัญญากับเมสซี่ให้ได้ นับภาษาอะไรกับเมสซี่ล่ะ ซานโชยังเซ็นไม่ได้เลยเอาแบบตรงไปตรงมานะ เนี่ยปัญหามันมีอย่างนี้แหละผมไม่เข้าใจว่าบอร์ดเขาเป็นอะไรอยู่นะครับคือตัวของเวลูนี่เนี่ยก็ยอมรับนะว่าเมสซี่เนี่ยการที่จะได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็มีแมนยูกับแมนซิตี้แหละที่จ่ายได้นะครับซึ่งแมนซิตี้ในเวลานี้ไปไกลมากครับ ดีลก็อย่างที่เราทราบกันในข่าวเนาะ เบเนโดซิลวานะครับบวกกับนักเตะอีก2คนเนี่ยแล้วเงินอีก100ล้านยูโรนะ เงินอีก100ล้านยูโรนะครับ สุดยอดเลย100ล้านยูโรได้เท่ากับซานโชแหละและให้นักเตะอย่างเบเนโรซิบานักเตะอิลิกาเซียอีกคนนึงผมจำไม่ได้เนี่ย3บวกกับเงิน100ล้านยูโรน่าจะเป็นดีลที่สุดยอดเลยที่จะต้องรับข้อเสนอนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเงินที่สูงนั่นแหละนะครับฉะนั้น เวลูนี่เนี่ยก็บอกต่อนะว่าถ้าเมสซี่จะได้รางวัลบัลลงดอร์เนี่ย ในสมัยต่อไปเนี่ยก็ต้องเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็ค กรีลิชกันนะครับวันนี้ผมอัปเดตต่อให้จากเมื่อวานเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เตรียมที่จะเร่งดิวนะครับในการเจรจาเรื่องของการย้ายทีมในสัปดาห์นี้ของแจ็ค กรีลิชให้จบที่75ล้านปอนด์แหละนะครับ คือโกงกันไปโกงกันมา แจ็คไป80แล้วนะตอนนี้เหลือ75มันลดไปแค่5ล้านปอนด์นะครับก็แมนยูมีทางเดียวครับต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ และแจ็คเองเนี่ย ยังเหลือสัญญาอีก3ปีนะครับรับ 65,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถึงแม้จะรับได้น้อยนะแต่การการันตีการลงเล่นมันมั่นคงไงนะครับฉะนั้นแมนยูต้องเร่งดีลแจ็คให้เร็วกว่านี้แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซานโดโตนารีกันนะครับซานโดโตนารีเนี่ยผมเชื่อว่ายูเวนตุสเป็นเต็งหนึ่งนะครับ ยูเวนตุสเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวโตนารีไปแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีโอกาสที่เซ็นสัญญากับโตนารีด้วยเช่นกันนะครับนักข่าวของอิตาลีของฟาบิ ที่ชื่อว่าฟาบิซิโอโรเมโรเนี่ยเป็นคนพูดเองนะครับก็โตนารีเนี่ยอาจจะไปอยู่กับเอซีมิลานก็ได้เหมือนกันนะครับก็แข่งกัน3ทีมไปเลยตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ น่าจะเป็นใครนะ เนมันยามาติช เกมทีมชาตินะครับกับเซอร์เบียเนี่ยดูเหมือนว่านะครับเนมันยามาติชเองเนี่ยถึงเวลาแล้วนะที่อาจจะต้องเล่นอำลาทีมชาตินะครับคือจะไม่เล่นให้กับทีมชาติอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ถามว่าดีไหมดีต่อ ทีมชาติเซอร์เบียไหมนะครับก็ มันก็ต้องฟังหูไว้หูแหละนะว่ามันก็ต้องมีคนชอบและไม่มีคนชอบอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาติดจะเลิกเล่นทีมชาตินะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับวันนี้แมนยูตกเป็นข่าวกับนักเตะค่าตัว20ล้านยูโรของมาดริดนะครับ โหเขาแย่งกันอยู่ตอนนี้แมนยูจะแย่งด้วยเหรอเนี่ยนะครับคือตอนนี้แบ็กขวาบิซาก้าเนี่ยเขาจองแต่ฝั่งซ้ายนี่ต้องหาคนใหม่นะครับเซลจิโอเลกูรอนนะครับเลกูรอนเนี่ยเป็นนักเตะของแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดที่อาร์เซนอลสนใจมากๆเลยตามรายงานจากมาก้าในวันนี้เนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากจะเซ็นสัญญากับสโมสรนี้นะครับนักเตะเรอัลมาดริด แบบตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วย มันก็เท่ากับว่าแมนยูก็จะมีแบ็กซ้าย3คนสินะครับก็เอาตามนั้นว่ากันไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคูลิบรีกันนะครับคูลิบรีนี่เป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปในข่าวนะครับ ประเด็นของคูลิบรีในวันนี้เนี่ยมีโอกาสเซ็นได้มากกว่าแมนซิตี้แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เจรจากับคูลิบรีไปหลายรอบแต่ไม่ happy ending อ่ะเพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสโมสรนะครับแต่ในทางกลับกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกลับมีภาษีที่ดีกว่าแล้วก็ประกอบกับเมสซี่ตอนนี้เนี่ยเป็นดีลสำคัญของ แมนซิตี้ ฉะนั้นซิตี้กำลังทำหลายๆอย่างนะครับแต่ถามว่าเจรจากับคูลิไหมเจรจานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่า กับนาโปลี ดีกว่าซิตี้ฉะนั้นโอกาสเซ็นคูลิบรีได้นะครับก็ยังคงมีมากเหมือนเดิมนะครับราคาต้องโดนนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เมสซี่กับแมนยูนี่ผมจะยังไม่พูดนะครับเพราะว่ารายละเอียดผมดูแล้วมันยากอะนะครับ ก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายละก็คือเรื่องของดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ก็ต่อสัญญาฉบับใหม่ไปตามที่ผมนำเสนอในสรุปข่าวการย้ายทีมไปนะครับ คำเตือน ของ DKR ในฤดูกาลนี้นะครับดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะได้รับการการันตีการเล่นตำแหน่งตัวจริงบางเกมนะครับบางเกมแล้วก็ดีนเฮนเดอร์สันให้สัมภาษณ์กับ Daily Express นะครับว่า นี่คือโอกาสที่จะเล่นให้กับทีมรักของผมและจะทำผลงานให้กับดีที่สุดนะครับก็มันเป็นเรื่องของโอกาสนะครับก็รอดูกันนะครับว่าดีนเฮนเดอร์สันจะแย่งมือหนึ่งจาก DKR ได้หรือไม่นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ ไม่ต้องไปห่วงอะไรมากนะครับพ็อกบาติดไวรัสโคโรนาเนี่ยก็รอรักษาให้หายลีกเปิด 12 กันยายนก็เอานักเตะที่มีอยู่ให้ที่มีฟิตละกัน เอ็ดวูดเวิร์กที่พิมพ์ในบอร์ดผมมาถามเนาะว่าเอ้าแมนยูไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องบ้างเหรอเนี่ยผมเองก็ยังไม่เห็นโปรแกรมเขาเลยครับ ดูแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวางแผนในการอุ่นเครื่องเรียกความฟิตยังไงเป็นการเก็บตัวที่แปลกมากในปีนี้นะครับส่วนเรื่องราวของบิซาก้าบินกลับมาทันไหมในสื่อบอกว่าไม่ทันนะครับส่วนการเสริมทัพอย่างเรกูลอนต้องแข่งกับอาร์เซนอลแล้วก็ดาวรุ่งมาแล้วนะครับมาจูราโดกับใครคนนึงอ่ะสองคนเนี่ยมานี่แล้วฉะนั้นสโมสร Manchester United มีปัญหาอยู่ข้อเดียว คุณต้องรีบเสริมทัพนะครับ ขอบคุณ True Vision นะครับสดที่นี่ที่เดียว True Vision สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 800 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ